ที่นี่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปวิ่งเล่นสวยๆกันในทุ่งดอกไม้ กินบุฟเฟ่ต์ลำไยกันใต้ต้นเลยค่ะ ที่นี่ชื่อว่าเมเปิลการ์เด้นนะคะ เป็นสวนดอกไม้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ขอเปิดกันด้วยคลิปมุมกว้างๆ มุมแบบอลังการของดอกไม้เลยค่ะ ขอบอกว่าที่นี่คือสวนดอกไม้ที่สวยและอลังการที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีที่เราสองคนเคยไปมาเลยนะคะ ที่นี่จะมีค่าเข้าคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า เจ็ด ขวบสามารถเข้าฟรี และในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยค่ะ เราสามารถเข้าไปวิ่งเล่นถ่ายรูปในสวนได้แบบเต็มพิกัดเลยนะ และยังได้ทานบุฟเฟ่ต์ลำไยกันแบบจุกๆ ไม่อั้นเต็มพิกัดเลย ซึ่งดอกไม้ที่สวนของที่นี่นะคะ มีความอลังการหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีสันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวเขียวเหลืองแสดแดงม่วงชมพูส้ม คือเยอะมาก แล้วมุมถ่ายรูปคือเขาเยอะมาก มีทั้งมุมแบบที่เขาตั้งใจจัดเตรียมไว้ มีทั้งแบบแนวนอน แนวตั้ง และยังมีหอคอย ให้เราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูงกันด้วย และที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งคือทางเดินในสวนดอกไม้ค่ะ เขาทำไว้ค่อนข้างใหญ่ทำให้พวกเราสามารถถ่ายรูปกันง่าย แล้วก็ได้มุมที่สวยๆเยอะเลยค่ะทุกคน นอกจากสวนดอกไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาทุกคนไปในสวนลำไยกันค่ะ แต่ก่อนเข้าสวนลำไย นี่เลยเป็นมุมบ้านฮอบบิท เป็นมุมที่น่ารักมากห้ามพลาดนะทุกคนอยู่ในสวนลำไยเลย ซึ่งไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของการมาที่นี่อย่างที่บอกว่าคือบุฟเฟ่ลำไย เป็นบุฟเฟ่ลำไยที่นุ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยลำไยเขาทำไมอร่อยขนาดนี้ หวานกรอบสดแล้วก็เขาตัดจากต้นมาไว้นะคะ แต่เราห้ามไปตัดเองนะทุกคน นี่นั่งแกะให้ดูเนื้อสีแบบดูมีความเหลืองทองกรอบ อร่อยมากจริงๆ อันนี้คือเรากินไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูเป็นกอง และยังมีการซื้อกลับบ้านด้วยนะ น้ำลำไยก็อร่อยมาก เสร็จเราก็มาถ่ายรูปเล่นในสวนกันต่อ ประหนึ่งว่าแบบเป็นเจ้าของสวนลำไยอะไรงี้ และในสวนนะคะ ยังมีอาหารขายด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวหิวเลย แล้วก็ยังมีน้องกระต่ายให้เราถ่ายรูปเล่นได้ด้วยนะคะทุกคน เอาเป็นว่าใครชอบแนวนี้ให้รีบมากันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง และจะมีจนแค่ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ